ครับก็กราบสวัสดี ท่านสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็วันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับของพรรคเพื่อไทยนะครับในวันอาทิตย์นะครับวันหยุดนะครับก็เพื่อให้ข่าวสารต่อเนื่องนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับรู้ความคืบหน้านะครับว่า จะมี ที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมทั้งอาทิตย์ถัดไปจะมีประเด็นอะไรทางการเมืองเพื่อเป็นการติดตามข่าวการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับก็เรียนว่า วันนี้ครับขออนุญาตแถลงข่าวในเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการที่ เป็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้มีคำวินิจฉัยกรณี กระบวนการขั้นตอนการทำประชามติเพื่อเปิดทางการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับหลายฝ่ายเองนั้นก็มีข้อกังวลนะครับไม่เพียงแต่เป็นการ วินิจฉัยถึงขั้นตอนกระบวนการจัดทำประชามติตามที่สมาชิกรัฐสภาได้เสนอไปนะครับ แต่ยังมีการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับถึงที่มาที่ไปนะครับของสมาชิก ร่างรัฐธรรมนูญหรือที่เรียกกันว่าสสรนะครับว่าไม่สามารถนะครับได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับจะไม่ใช่ประเด็นที่อยู่ในคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยนะครับแต่คำวินิจฉัยดังกล่าวย่อมมีผลผูกพันทุกองค์กรนะครับดังนั้น พรรคเพื่อไทยน้อมรับคำตัดสินของศาลนะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเองจึงเสนอแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยจะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด สิบห้า นะครับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ขึ้นมาเพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดยจะเสนอแนวทางการตั้งสสร หรือกรรมาธิการที่มีความเกี่ยวข้องยึดโยงและสะท้อนถึงเจตนารมณ์ความต้องการของประชาชนมากที่สุดนะครับซึ่งทางขณะนี้ครับพรรคเองได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งมาเตรียมที่จะศึกษานะครับและที่จะวางแผนในการที่จะเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต่อสภาต่อไปนะครับและขอเรียนครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับจะทำให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าข้อตกลงของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยนั้นมีการตกลงกันนะครับว่าภายในสี่เดือนเราก็จะพยายามเร่ง เอ่อ เข้าคณะกรรมการชุดเล็กของพรรคเพื่อไทยและเสนอต่อรัฐสภาให้เร็วที่สุดนะครับ และแน่นอนครับ หลายฝ่ายตอนนี้ก็ยังเป็นกังวลครับว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การทำประชามตินั้นจะทันตามกรอบเวลา เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ เนื่องจากในทางปฏิบัตินะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นั้นนะครับจะต้อง ทำโดยพิจารณาร่วมกันของรัฐสภาและจะต้องมีการผ่าน การพิจารณาทั้งสามวาระนะครับโดยจะต้องบรรลุเงื่อนไขการเห็นชอบโดยสวนะครับซึ่ง การผ่านเสียงของสวนั้นก็เป็นบัญญัติตามรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อกระบวนการนี้แล้วเสร็จนะครับต่อไปก็จะทำให้พี่น้องประชาชนออกเสียงประชามติอีกครั้ง ว่าเห็นชอบกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยหรือไม่นะครับทำให้หลายฝ่ายครับตอนนี้เริ่มเป็นกังวลครับว่าในระยะเวลาสี่เดือนตามกรอบเวลาที่ตกลงกันของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยนั้น จะทำได้หรือไม่ แน่นอนครับเมื่อมีคำถามแบบนี้เข้ามาในสังคมนะครับ ก็ต้องถามคำถามนี้ย้อนกลับไปทางพรรคประชาชนครับว่ายังมั่นใจอยู่หรือไม่ครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และ ประชาชนนั้นจะได้ ออกเสียงประชามติได้ทันในระยะเวลาสี่เดือนตามที่พวกท่านได้กำหนดเอาไว้เองนะครับและที่สำคัญครับสถานะของ เอ็ม โอ เอ ทั้งห้าข้อ ที่ได้จัดทำร่วมกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยนั้นนะครับ จะเป็นจริงได้กี่ข้อ ถึงแม้ว่าข้อประกาศว่าจะขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านโดยไม่ขอร่วมการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะครับ ก็เริ่มมีหลายฝ่ายตั้งคำถามนะครับว่าท่านนั้นเป็นฝ่ายค้านจริงหรือไม่เพราะว่าภารกิจ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าพรรคประชาชนนั้นเป็นพรรคหลักครับ ที่จะคอยรักษา เสียง ในการเรียกเรียกว่ารักษาองค์ประชุมในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแทนพรรคภูมิใจไทย นะครับดังนั้นครับเรียนว่าเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญและเปิดทาง ไปสู่การทำประชามติ ให้เป็นจริงได้มากที่สุดนะครับ พรรคประชาชนนั้นควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการเดินเข้าไปพูดคุยกับท่านอนุทินเลยครับ แล้วก็ฝากท่านอนุทิน ไปคุยกับสว ที่หลายๆท่านเรียกว่าสวสีน้ำเงินครับ ว่าวันนี้ แนวทางที่พรรคเพื่อไทย ที่พรรคประชาชน จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพิ่มมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง นั้นสวของท่านนั้นเห็นด้วยในเรื่องนี้หรือไม่ครับ นั่นเป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองครับเป็น เรื่องที่ต่อจากท่านนายกอนุทินนะครับได้ประกาศไว้ภายใต้รัฐบาลภูมิใจไทยครับ ว่าจะไม่มีการดำเนินการนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายซึ่งเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าจะไม่ทำต่อ ผมเรียนครับว่าอันนี้เป็นสิทธิ์นะครับของรัฐบาลใหม่โดยชอบธรรมครับว่าจะสานต่อนโยบายเก่าของรัฐบาลชุดที่แล้วหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งครับที่อาจจะต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับก็คือนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นมีจุดประสงค์สำคัญครับ คือการลดรายจ่ายและยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน แม้ท่านนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยครับมองว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นเป็น เรื่องภาระของรัฐบาลด้วยการอ้างว่าจะต้องมีการชดเชยให้กับเอกชน แต่ผมเรียนครับถ้าเราย้อนไปดูเมื่อการหาเสียง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นโยบายในการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้นครับ ก็เสนอนโยบายรถไฟฟ้าที่ใช้ชื่อว่ารถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดทั้งวัน ซึ่งในขณะนั้นครับพรรคภูมิใจไทยพูดเอาไว้ด้วยความสวยหรูนะครับว่า เป็นรถไฟฟ้านั้นเป็นทางออกของคนกรุงเทพครับ ที่ทุกคนขึ้นได้และค่าโดยสารต้องไม่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อคนทุกกลุ่ม พรรคภูมิใจไทยในขณะนั้นครับจึงมีนโยบายออกตั๋วรถไฟฟ้าเป็นตั๋วรายวันนะครับ วันละ สี่สิบ บาทกี่เที่ยวก็ได้ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะยกเลิก ยี่สิบ บาทตลอดสายของพรรคเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยเองก็ขอเรียกร้องครับให้ท่านได้นำนโยบายรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดทั้งวันของท่านนะครับ นำมาใช้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยก็เป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เข้าใจดีครับว่าพรรคภูมิใจไทยนั้น ไม่ได้มีสสแม้แต่คนเดียวในกรุงเทพและปริมณฑลเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะกรุงเทพครับไม่มีเลย แต่ผมเรียนได้ว่านโยบายนี้ เป็นการ ช่วยเหลือช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียกร้องไป ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยครับให้รีบปัดฝุ่นนำนโยบายที่ท่านหาเสียงปีหกหกนั้นมาปฏิบัติใช้ครับถึงแม้ว่ารัฐบาลของท่านนั้นจะมีอายุไม่นานนักนะครับแต่ผมเชื่อว่านโยบายนี้ก็สามารถลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ ครับ เรื่องต่อไปครับก็จะขออนุญาต แถลงข่าวถึงที่หลายฝ่ายนะครับได้ออกมาตั้งข้อสังเกต กับบุคคลที่จะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยครับ ตาม เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย ว่าเราจะมีการยุบสภาภายในสี่เดือนนะครับแต่ขณะนี้ครับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยและ ที่พรรคประชาชนเป็นแกนนำจัดตั้งขึ้นมานั้น ไม่เพียงแต่จะล้มเลิกนโยบายที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายอย่างนะครับ แต่สังเกตได้ว่า พรรคภูมิใจไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะเดินหน้าโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆซึ่งทำให้ตั้งข้อสังเกตครับว่าท่านจะอยู่สี่เดือนแล้วยุบสภาจริงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ฝากถามไป ยังพรรคประชาชนครับ ว่าการทำแบบนี้จุดประสงค์นี่คือที่ท่านบอกว่าจะตั้งมาเพื่อยุบสภานั้นจริงหรือไม่ และถ้าเราดูรายชื่อบุคคลที่จะมารับตำแหน่งครับก็ยังสร้างความกังวลให้กับสังคมโดยส่วนมาก โดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรมครับ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับว่าเป็นอดีตข้าราชการที่เติบโตมาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีส่วนเชื่อมโยงกับบุคคลที่ถูกกล่าวหาโดย ดี เอส ไอ ครับ ในเรื่องของการฮั้วสว เรื่องนี้ พรรคประชาชนจะ ส่งสัญญาณอย่างไรครับ ทั้งที่ตอนนี้ครับมีข่าวได้ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นจะนั่งเป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยเองซึ่งมีอำนาจควบคุมกรมที่ดิน จะเข้าไปดูแลกระทรวงคมนาคมที่มีอำนาจในการกำกับดูแล การรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่าในเรื่องของที่ดินเขากระโดงการฮั้วสวนั้น จะดำเนินต่อไปอย่างไร ผมเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะไม่เรียกร้องอะไรต่อพรรคภูมิใจไทยมากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สังคมนั้นได้ตั้งข้อสังเกตมาอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของ คดีต่างๆว่าจะลงเอยหรือว่ามีจุดจบอย่างไรเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าในฐานะของ พรรคประชาชนครับ ที่ท่านเป็นคนดีล รับดีลของพรรคภูมิใจไทยในการที่จะตั้งรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับก็เรียนว่าอย่างน้อยครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมรายชื่อเพื่อทูลเกล้า ผมก็ฝากไปถึงพรรคประชาชนครับถ้ารายชื่อท่านใดที่ท่านไม่สบายใจ ที่ท่านเคยตรวจสอบในขณะท่านเป็นฝ่ายค้านในตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วจนรัฐบาลที่ผ่านมานี้ ผมเรียนว่าท่านควรจะส่งสัญญาณไปยังพรรคภูมิใจไทยอย่างชัดเจนครับ ว่าท่านสบายใจกับว่าที่รัฐมนตรีท่านไหนและไม่สบายใจกับว่าที่รัฐมนตรีท่านใดก็อยากจะให้ส่งสัญญาณให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เอ็ม โอ เอ ของท่าน ที่ท่านให้ความเชื่อถืออย่างมากนะครับ และท่านบอกเองว่าท่านเป็นฝ่ายค้านก็ขอเรียกร้องครับ ท่านเคยเรียกร้องกับพวกเราให้มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านวันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยเองก็เรียกร้องไปยังท่านครับให้เป็นฝ่ายค้านครับ แต่ท่านเป็นฝ่ายค้านที่ร่วมตั้งรัฐบาลภูมิใจไทย ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ครับ ลำดับต่อไปครับก็คงเป็นเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับผมเรียนว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมี นักวิชาการ อดีตนักการเมือง นักการเมืองต่างๆได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพรรคเพื่อไทยครับ ว่าจะเป็นพรรคที่วันนี้เป็นพรรคขาลง วันนี้เป็นพรรคที่ ในเลือกตั้งสมัยหน้าอาจจะเหลือไม่ถึงร้อยเสียงอาจจะเหลือไม่ถึงห้าสิบเสียงบ้าง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า พรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองครับ ผมขออนุญาตไม่ตอบโต้ นักวิชาการนักการเมืองเหล่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์และก็ไปพัฒนา พรรคของเราให้ดีขึ้น และผมเรียนไปยัง voter ของพรรคเพื่อไทยทุกท่านครับ และเรียนไปยัง คนที่ยังศรัทธาและยังรักในพรรคเพื่อไทยครับ ผมเรียนว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่พรรคเพื่อไทยประสบวิกฤตทางการเมือง พรรคเพื่อไทยเมื่อก่อนครับเป็นพรรคไทยรักไทยเราถูกปฏิวัติมาสองครั้ง เราถูกยุบพรรคมาแล้วสองหนครับ แต่ทุกครั้งที่เราถูกวิกฤตทางการเมืองเราสามารถลุกขึ้นยืน ได้อย่างเข้มแข็ง และนำทัพพรรคเพื่อไทยลงในสนามเลือกตั้ง แล้วก็หลายครั้งครับที่เราชนะในสนามเลือกตั้ง แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา สมาชิกพรรคบางคนสสพรรคบางคนอาจจะมีเสียใจบ้างนะครับที่ท่านอดีตนายกแพทองธารต้องออกจากตำแหน่ง ท่านอดีตนายกทักษิณต้องเข้าไปสู่การจองจำอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมเรียนครับ ว่า พรรคของพวกเรา พร้อมที่จะลุกขึ้นยืนพร้อมที่จะเข้มแข็งอีกครั้ง ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอีกระยะเวลาไม่กี่เดือน เพราะเรายังมั่นใจครับว่าหัวใจของพวกเรายังเป็นพี่น้องประชาชน เราจะนำเสนอนโยบายดีๆ เพื่อ ช่วยพี่น้องประชาชนที่ลำบาก เราไม่สามารถทิ้งพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนเราและพี่น้องประชาชนตามรากหญ้านั้นให้ ลำบากได้เพียงลำพังเพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่าเราพร้อมที่จะลุกขึ้น เข้มแข็งอีกครั้งในเร็ววันนะครับก็ฝากไปถึง voter ของพวกเราครับว่าพวกเราพร้อมเดินหน้าต่อแม้เราจะประสบปัญหานานาประการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ขอให้ทุกท่านได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเราพร้อมแล้วเราเจอกันในสนามเลือกตั้งแน่นอนครับ ก็วันนี้มีประมาณแค่นี้ครับเชิญท่านสื่อมวลชนครับ
ปัญหาชายแดนนะฮะยังมีความเป็นห่วงนะฮะว่ารัฐบาลใหม่ เขาจะแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม
ครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเป็นห่วงนะครับผมเรียนว่าในเรื่องปัญหาชายแดนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นเป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีการเปิดด่านเลยหรือไม่นะครับซึ่งเป็นการเรียกร้องของสสบางท่านของพรรคประชาชนแต่ผมเรียนครับว่า ก่อนที่ท่านภูมิธรรมนะครับท่าน รองนายกแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านได้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเรื่องชายแดนนั้นได้ให้สิทธิ์ของทาง คณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับที่จะ คอยพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะปิดเปิดด่านอย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอความชัดเจนจากแกนนำ ของรัฐบาลชุดใหม่นะครับว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรแต่แน่นอนครับวันนี้พรรคเองนะครับท่านหัวหน้าพรรคเองแล้วก็แกนนำทั้งหลายที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับสสของเราในบริเวณชายแดนก็ยัง สั่งให้สสของเราได้เกาะติดในบริเวณชายแดนนะครับแล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชนที่ยัง เกิดความหวาดระแวงนะครับในในในบริเวณชายแดนอยู่นะครับแล้วก็ยังให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องอยู่ครับทั้งช่วงจังหวัดทางอุบลราชธานีศรีสะเกษเองก็ยัง ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอยู่ครับ ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ